กระทิงยังต้องยอม
เอากับภาคภาคไปด้วยดิ
หืม
ภาคเสียงด้วย
อ๋อ
อืมตอนนี้ผมกำลัง
เอ๊เนื้อกระทิงนี่มันทำไมสวยขนาดนี้วะ
อ่า อ่าอ่าขั้นตอน
มันก็ไม่มีนี่เป็นเส้นเส้นสุดยอดสุดยอด ใครได้กินรับรอง
อืมอายุยืนหมื่นหมื่นปี
ติดใจแน่ พี่ติดใจติดใจ
อืมกินแล้วคึกด้วยป่ะ
หายากเค้กเค้ก
กินแล้วคึกด้วยป่ะ
งานนี้จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามเหรอ
อะไรสองเป็นสาม
นะ ลุกเข้าห้องน้ำ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเมีย
<laughs> เออ
อืม
โอ้โห เส้นเอ็นไม่มีเลย สุดยอดจริงๆนะ จะเอาอะไรมาเหนียวเนี่ยฮะ ลาบเหนือนะเนี่ย นะ กินเป็นว่าลาบเหนือ คุณสาครกินเป็นไหมลาบเหนือ
ต้องลองต้องลองต้องลองชิมดู
เลยแต่จะลองมัน
นะ
อ๋อลูกพี่บอกว่าลาบ
กินมันติดใจเลยแหละ
ลาบเนื้อได้แล้วกิน บอกไปมันสั่งกับพวกอยู่
กระทิง มันมีเก้งอยู่นั่นอีกนะ ที่ได้เอากระต่ายนั่นสึกไปไอ้ไอ้อะไรนะ ชัยนาท
เหรอได้อะไรมากินเหรอ
ไป ไปงาน
ไปทำอะไร
ก็ไม่สบายเลย
เหรอ
แล้วหมูปลาเดี๋ยวให้พุทธจัดการ ผัดเผ็ดไอ้พุทธซื้อพริกไทยมาด้วยไหม ผัดแบบไหน ที่มีใบมะกรูดด้วย มาใส่หัวคอ
เอาเรียกว่าซอยทีสับที
งานนี้เสียงเขียงไปไกลมั่ง
อ่า
กระทิงยังกลัว เส้นเอ็น พุทธมีไอ้ใบมะกรูดมาไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
บายแล้ว
มะกรูด
นี่มีนี่ไง
เออ
พูด
ไม่ได้ให้คุณสาครกินไหม
อืมบุษากรใบมะกรูด
ให้กิจกรรมร่วมกันเออใบมะกรูดยังมะนาวมาล่ะ
เอามาตูมด้วยนะตูมด้วย
เออใบมะตูมด้วย
เอากินประตูไม่แข็งนะ
เออ เอาใบ